การใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรากฐานในตอนเด็กที่คุณพบเจอ จริงนะ เราอ่านหนังสือมาละ เราได้เคล็ดลับอย่างหนึ่งคือการเปลี่ยนความคิด mindset เราตั้งแต่เด็ก จากครอบครัวที่เก็บเงินอย่างเดียวเนี่ย เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินไม่ได้เอาเงินไปต่อยอดเนี่ย กับการที่เราเปลี่ยนความคิดปุ๊บมาเป็นความคิดของตัวเองและอ่านหนังสือคือการเอาเงินมาเพื่อไปต่อยอดเงิน ให้วนวดกลับมามากกว่าเดิม คือการลงทุนเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในการเรียนรู้อาจจะไม่ได้การลงทุนเรื่องการลงทุนในกองทุนรวมหรือหุ้นหรืออะไรที่มันแบบระเบิดตุ้ม หรือการลงทุนทำธุรกิจโดยระเบิดตุ้ม คุณอาจจะศึกษาเอาลงทุนในตัวเองก่อน ก็คือซื้อหนังสือมาอ่านเรียนคอร์สสัมมนาหรือว่าไปเรียนหนังสือ หรือหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตมากมาย คุณสามารถเปลี่ยนความคิดของคุณได้เอง เปลี่ยนอนาคตของคุณได้เอง นอกจากว่าคุณจะเปลี่ยนมันไหม ใช่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยวีมีความคิดที่ mindset ที่แบบว่า เอ้ย ต้องใช้เงินน้อยๆนะ เพื่อเก็บเงินไว้ จะได้มีเงินใช้ในอนาคต เก็บเงินไปเรื่อยๆสิ เก็บเงินไว้ เก็บเงินไว้ หรือไปกู้บ้านกู้รถมาใช้ก็ได้เว้ย อารมณ์เยอะ กู้เงินในอนาคตมาใช้เพื่อให้ชีวิตปัจจุบันดีขึ้นเหรอ ยกฐานะตัวเองเพื่อให้คนอื่น เห็นเราว่าเรา up scale แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ เด็กรุ่นใหม่ วัยนี้ สมัยนี้ เขาไม่คิดเรื่องนั้นนะจ๊ะ เขาคิดแต่ว่าเอาความรู้ที่เรารู้ไปต่อยอด เอาความรู้ที่เรารู้ไปทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ลงทุนกับตัวเอง แล้วพอเรามีความรู้ที่มากขึ้น เราก็จะสามารถหาเงินได้มากขึ้นเอง สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ พูดได้แค่นี้แหละ บาย